ตำซั่วจ้า ตำซั่วแซ่บๆนะคะ วันนี้ได้ตำซั่วขนมจีนแซลมอนนะคะ นี่ของเราก็ตำกันมาแบบแซ่บๆนะคะ วันนี้จะกินคู่กับหนังไก่ทอดกรอบนะคะ ของน้องหมวยพากินพาแซ่บนะคะเนาะ เพิ่มความกรุบกรอบนะคะ นี่หนังไก่ หนังไก่กินคู่กับตำซั่วแซ่บ วันนี้นะคะ เราก็มีแซลมอนมาด้วย แล้วก็เอาน้ำส้มตำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แซลมอน แซ่บ หนังไก่ของน้องหมวย นี่ หนึ่งถุง กรอบมาก กินคู่กับตำซั่วตำขนมจีนนะคะ ส้มตำเนาะ เข้ากันดีดีจ้ะ กินแบบเพลินๆ กรอบ อร่อย ของน้องหมวย พากินพาแซ่บนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ กรุบกรอบแซ่บ แซลมอน น้ำส้มตำมันซึมไปในหนังไก่แซ่บๆ พันผักพันหนังไก่ มะกอกจะรสชาติฝาดๆเปรี้ยวๆ แซ่บ หนังไก่แซ่บๆ ชิ้นใหญ่ๆ กรอบแซ่บ นัวมาก เผ็ดสะใจ สด ตำซั่วกับหนังไก่